ค่ะ ดิฉันนางสาวรุสนานีอาเกะ ครูประจำศูนย์การเรียนรู้ชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอหนองจิกค่ะ วันนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับภูมิปัญญาท้องถิ่น การทำขนมโบราณของพี่น้องชาวมุสลิมนะคะ ซึ่งหาทานได้ยากมากๆ ในหนึ่งปีจะมีการทำแค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือช่วงรอมฎอน เพื่อที่พี่น้องชาวมุสลิมทุกคนจะใช้ในการละศีลอดในช่วงตอนเย็นค่ะ นั่นก็คือขนมงาแนค่ะ ขนมงาแนเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปรู้จักพร้อมๆกันเลยนะคะ
ขนมงาแน เป็นขนมหายากที่แทบจะไม่มีใครทำแล้ว งาแนเป็นขนมที่มีความธรรมดา แต่พิเศษด้วยกลิ่นหอมจากการเผากาบมะพร้าว รสชาติอร่อย กรอบนอกนุ่มใน หวานนำ และกลมกล่อมด้วยส่วนผสมแป้งสาลี ไข่ไก่ กะทิ และน้ำตาล ทานแล้วลงตัวมากๆค่ะ อีกจุดเด่นของขนมคือ กระบวนการทำใช้วิธีแบบโบราณ คือใช้เตาที่มีถ่านกาบมะพร้าวติดไฟอ่อนๆ เป็นเชื้อให้ความร้อน มีพิมพ์ที่ต้องสั่งทำพิเศษจากทองเหลือง และมีฝาปิด อาศัยความร้อนจากการเผากาบมะพร้าวแห้ง ประกบลงไปบนฝา เพื่อให้มีความร้อนระอุ อุ่นทั้งด้านล่างและด้านบน คล้ายอบขนม ทำให้ขนมฟูและหน้าตาสวยงามนั่นเองแหล่งทำขนมงาแนที่ขึ้นชื่อ และเชื่อว่าเป็นต้นตำรับอยู่ที่ชุมชนกะลูแป บ้านท่ายาลอ ตำบลตุยง อำเภอหนองจิก จังหวัดปัตตานี ด้วยความยากของการทำขนมแบบโบราณ และต้องเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด ทำให้ปัจจุบันมีคนทำขนมงาแน เหลือคนทำอยู่แค่ไม่กี่ราย นี่คือนางซาริฮะ แลแรมะ อายุ ห้าสิบ ปีผู้ซึ่งยังคงสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำขนมงาแนรุ่นที่สาม มาจากนางแมะดือราโอะ อายุกว่า เจ็ดสิบ ปี ผู้ซึ่งเป็นแม่สามี และได้สืบทอดการทำขนมงาแนมาจากแม่ คือนางเจ๊มีเดาะแม หรือที่คนในชุมชนรู้จักกันดีในชื่อหมอเดาะงาแน กาซาลิฮะเล่าว่า งาแน มาจากภาษามลายู แปลว่า แบกหาม ซึ่งก็น่าจะจริงดังกล่าว เพราะกระบวนการทำต้องแบกถาดกองไฟร้อนๆ ยกประกบลงไปบนฝาพิมพ์ เกือบตลอดเวลาการทำขนม
อาแน ขนมมุสลิมช่วงรอมฎอน สะท้อนให้เห็นวัฒนธรรมประเพณีการรับประทานอาหารของชาวมุสลิม ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ทุกคนให้ความสำคัญกับอาหารคาวมากๆแล้ว ก็ยังให้ความสำคัญกับอาหารหวานอีกด้วย เพราะทุกคนเชื่อว่าการทานขนมหวานจะทำให้ร่างกายสดชื่น และมีเรี่ยวแรงเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะมีเยาวชนคนรุ่นใหม่ให้ความสำคัญและสนใจร่วมกันอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นการทำขนมโบราณต่อไป สวัสดีค่ะ